สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เดี๋ยวพามารีวิวนะครับตัวนี้เป็นฮอตัวใหม่นะครับเป็นฮอเล็กนะครับตัวนี้จะเป็นหก Channel มอเตอร์ brushless นะครับตัวนี้จะเป็นของ เอ็ก เค นะครับในในรหัสรุ่น เอ็ก เค เอ็ก เค เค หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับเป็น ยู เอช หกสิบ แอล นะครับตัวนี้เป็น Black Hawk นะครับสี่ใบพัดนะครับมอเตอร์ brushless นะครับผมอ่ะก็เป็นระบบ servo มีระบบ gyro ช่วยบินนะครับ สัญญาณวิทยุ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับระบบชาร์จ ยู เอส บี มีระบบ เซ็นเซอร์ล็อกความสูงแล้วก็ขึ้นลง auto นะครับ เดี๋ยวมาดูในกล่องกัน ครับ นี่ก็ อุปกรณ์ภายในกล่องเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นรอง ก็เอาไว้ หัดบิน landing ให้ตรงจุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น แท่นรองมีมาให้ ก็ รีโมทคอนโทรลนะครับ โหมดก็จะเป็นตัวธรรมดา นะครับ มีปุ่ม Take Off Auto มี Speed นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสเกล อ่าเป็น Black Hawk สีเขียวทหาร นะครับ เป็นสี่ blade แล้วก็มอเตอร์หลักเป็น brushless นะครับมอเตอร์หลัก brushless มอเตอร์หางเป็นธรรมดา นะครับจะมีไฟสองจุดนะครับคือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีชุดล็อกระบบ control เป็น servo นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ ใน ในชุดก็จะมี ยู เอส สายชาร์จ ยู เอส บี พร้อมแบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ หนึ่งก้อนครับ ซื้อเพิ่มได้นะครับผม ก้อนหนึ่ง สามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแท่น มีแท่นจอดด้วย นี่ครับสำหรับใครอ่าเราต้องประกอบดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีบาร์นะครับเนี่ย จะเป็นแท่นวางสำหรับวางโชว์นะครับได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบสสำรอง มี main gear ใบพัดหลักสำรองใบพัดหางสำรอง มี main gear มีชุดถอดเปลี่ยนอะไหล่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบการบินกันดีกว่า แบตเตอรี่ใส่เข้าไปนะครับตรงนี้แล้วก็เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กปุ๊บมันพร้อมบินเลยนะครับ นะครับ ไฟจะกระพริบสีเขียวสีแดง ไปไหน จากนั้นก็มาใส่ตัวคาโนปี้ มันจะแน่นๆหน่อยนะ เก็บสายนะ โอเคได้ละ ดันได้ตรงล็อกนะครับ อ่า พร้อมบิน รีโมทคอนโทรลจะใช้ถ่านหกก้อน จากนั้นก็เปิดรีโมทนะครับ ดันคันเร่งขึ้นลงหนึ่งครั้ง เขาจะเซตตัว กลาง พัดออก ไอตอนขึ้นผมอาจจะอยู่บนฐานนะตอนลงลงตรงไหนไม่รู้ ผมผมไม่ไม่ได้บังคับให้มันแม่นยำขนาดนั้นนะครับ เป็นเซอร์โวนะครับ จากนั้นเราเร่งคันเร่งก็ยังไม่ทำงานนะครับแต่พิษจะปรับ วิธีการสตาร์ทก็มีสองวิธีโดยการกดปุ่ม Take Off หรือ จะใช้สตาร์ทด้วยวิทยุก็ได้ทางออกแบบนี้ นะครับ เมื่อเราถ่างสติ๊กออก มอเตอร์ทำงานนะครับ แต่ยังไม่บิน ค่อยๆดันนะครับ ดัน ใบพัดเขาจะปรับมุม เขาถึงจะบินขึ้น เนี่ยนะครับเป็นมอเตอร์ brushless บินดีนิ่งนะครับ เล็กพริกขี้หนู ครับบินดีนะครับ แจ๋วเลย ตัวนี้ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวโค้งบินเดินทาง ดีเนียน เร็วด้วยนะ Black Hawk ยู เอช หกสิบ นะครับ ใช้อย่างนี้ สวยงาม ลอง ตอนนี้มันมีลม จะลองแบบลงจอดดู แต่ลานจอด ไม่น่าจะได้ โอ้ยากเหมือนกันนะ ลงได้ก็อัจฉริยะละปะ โอ้ <laughs> ลุ้นมากครับมีลมนี่ยากมากเลย โอ้ยาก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  จะวิ่งลงยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเกือบได้ นะโอเคนะครับ ก็ได้เท่านี้แหละ ไม่เก่งไปมากกว่านี้แล้วนะครับ มันมีลมเลย การจะลงให้เป๊ะเลยได้ยากมากนะครับผม โอเคสำหรับใคร สนใจนะครับ เค หนึ่งเจ็ดศูนย์ XK นะครับ ยู เอช หกสิบ นะครับตัวนี้ติดต่อสอบถามที่ ไลน์ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้ ครับ ผมไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนเลยนะ เนื่องจากผม ทำอาชีพเสริมมานะครับ อ่าโอเค ลากันด้วย สินค้าตัวนี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ